โจอี้บอยเปิดตัวแฟนล่าสุดหน้าสวยแถมหุ่นดีเวอร์ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้โสดมาสักพักสำหรับนักร้องหนุ่มมาเท่อภิสิทธิ์โอภาสเอี่ยมลิขิตหรือที่รู้จักกันในชื่อของโจอี้บอยโดยล่าสุดวันนี้ทางด้านโจอี้บอยนั้นได้ออกมาโพสต์ภาพเปิดตัวแฟนสาวลงอินสตาแกรมซึ่งภาพที่หนุ่มโจอี้บอยลงอินสตาแกรมนั้นเป็นภาพที่จับมือหันหลังกับแฟนสาวโดยแต่ละเพจเช่นเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้เปิดวาร์ปความสวยของสาวคนนี้ด้วยการโพสต์ภาพให้เห็นกันชัดๆไปเลยและต้องบอกว่าเธอนั้นสวยมากแถมยังหุ่นดีแบบสุดๆหลังจากที่ภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีแฟนคลับมากมายเข้ามาแสดงความยินดีเพราะหนุ่มโจอี้บอยเองตอนนี้ก็อายุ สี่สิบแปด ปีแล้วสมควรที่จะมีครอบครัวได้แล้วนั่นเองค่ะและทางทีมข่าวของเราก็ขอแสดงความยินดีกับโจอี้บอยด้วยนะคะ